หนึ่ง ด้านคุณภาพนักเรียน ด้านทักษะและความสามารถในการใช้เครื่องมือเพื่อการแสวงหาความรู้ มีการส่งเสริมทักษะการสื่อสารโดยใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน มีการใช้ ไอ ซี ที อย่างหลากหลาย นักเรียนมีอีเมล address มีกลุ่ม Facebook มีกลุ่ม ไลน์ เพื่อใช้ในการสืบค้นข้อมูล และสื่อสารผ่านระบบ ไอ ซี ที เรียนรู้ผ่านระบบ e-learning โดยมีการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย หาวิธีการแก้ปัญหาหรือแสวงหาคำตอบ ด้านความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สถานศึกษาได้พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ คิดอย่างสร้างสรรค์ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างมีสติ สมเหตุสมผล ด้วยการจัดกิจกรรมที่เน้นให้นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูล เพื่อตอบคำถามที่เชื่อมโยงความรู้เดิม กับสาระที่กำลังปฏิบัติ หรือทดลองได้อย่างคล่องแคล่ว และมีเหตุผล มีการปฏิบัติการทดลอง การทำโครงงาน และสรุปผลการปฏิบัติงาน เพื่อนำเสนอผลสรุปจากการทดลอง หรือการค้นคว้า นำไปใช้ หรือการพัฒนาต่อยอดเป็นผลงาน ชิ้นงาน ส่งเสริมการเรียนรู้ หรือการปฏิบัติจริง จากการทดลอง มีการนำเสนอผ่านระบบ ไอ ซี ที มีผลงานที่สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างหลากหลาย ต่อเนื่อง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เช่น กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานคณิตศาสตร์ โครงงานกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี และโครงงานในกลุ่มสาระ แปด กลุ่มสาระ โครงการส่งเสริมทักษะตามกลุ่มสาระต่างๆ เช่น ค่ายคณิตศาสตร์ ค่ายวิทยาศาสตร์ ค่ายภาษาอังกฤษ ค่ายสังคมศึกษา ค่ายภาษาจีน ค่ายศิลปะ อาร์ตเฟรน ค่ายชุมนุมคณิตอาสาสู่ชุมชน ชุมนุมต่างๆ เป็นต้น ส่งผลให้นักเรียนสามารถคาดคะเนคำตอบ สามารถกำหนดเป้าหมาย และกำหนดทางเลือกตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม มีความสามารถในการคิดริเริ่ม สามารถสร้างสรรค์ผลงานในระดับเขต จังหวัด ระดับภาค และระดับชาติได้อย่างภาคภูมิใจ ด้านคุณลักษณะความเป็นไทย โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริม และเน้นการปลูกฝังด้านคุณธรรมจริยธรรม ความพอเพียงอย่างมีเหตุผล ให้นักเรียนมีมนุษยสัมพันธ์อย่างรอบด้าน รู้จักยิ้มไหว้ ทักทาย รู้จักใช้ภาษาในการพูด สนทนา อ่าน เขียน และกล่าวต้อนรับ รวมถึงการใช้ภาษาเพื่อปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับกาลเทศะ มีสัมมาคารวะ มีการจัดกิจกรรมการแสดงที่สะท้อนความสามารถที่เหมาะสมกับวัย สถานภาพของนักเรียน สะท้อนการรักษาประเพณี ศิลปวัฒนธรรมไทย และท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง เช่น การประกวดมารยาทไทย เข้าร่วมแข่งขันความสามารถนักเรียน การประกวดการพูด การอ่าน การเขียน ในโอกาสต่างๆ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การฝึกเป็นพิธีกรในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน การนำนักเรียนร่วมแสดงทั้งดนตรีและนาฏศิลป์ไทย ในโอกาสต่างๆ เช่น ร่วมแสดงในพิธีเปิดตลาดนัดปัจจัยการผลิตคุณภาพประชารัฐ งานมงคลและอวมงคล การแสดงในกิจกรรมวันสำคัญ และโอกาสพิเศษต่างๆ เป็นต้น สรุปด้านคุณภาพนักเรียน มีผลคะแนนเฉลี่ย สองจุดแปดศูนย์